ทำได้จริงๆ เจ้า เจ้ามึงเจ้าเขา มันก็เธอเจ้า
มันก็ว่าทอง
อ่า
บาบาของงานเออ
บ้าละ ทีเดียวเลยสอง ตัวเธอ ไม่ เจ้าเลย เจ้า
รวยไหม รวยไหม
เลย
โอ้เป็นเจ็ด ข้างล่าง
ได้ไหม
ของที่แดง6 3 4 3 4 9 ไม่ออกวันไหนวันนี้
ออกไปแล้วเมื่อวาน
6 3 4 9โดนไหม โดนอะไร อ๋อหรือว่าโดนกิน 4 3 4 3 3 3 โดนเขากินหรือโดนเรากิน
โดนเขากิน
มันก็ถูก ดวงมามันก็ถูก
มันก็ถูก
เดือนตั้งสองครั้ง
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง
สาธุสาธุสาธุ
ออกล่างจริงด้วย
อืม
สามตัว ศูนย์มาล่างตัวหนึ่ง สามตัว3 3 4 9มาล่าง
ตรงเลย
ตรง
ยี่ห้ามระแผลเมา
ตรงเป๊ะ
มาพวกก้อนเจอยี่ห้ามระแต่จะเมา
ยังไม่ได้ซื้อใจเดนนี่
ตะกร้ามกระยี่ห้ามระเน้นล่างเน้นล่าง
มันอั้นนะเป็นซื้อในแอปนี่มันไม่อั้น
แต่ก็ยินมันก็ไม่อั้นนะ
ยี่ห้ามระแรงแผลเมา โบราณละแปลจ้ะ
สามตัวได้หมด
มันต้องหวานแหเลย
วันแห่ วันแห่กระดักตะขาบ
คือ มีสี่ตัวมันสลับ
พวกก้อนเจอกี่โมบะใต้นะ
สลับไม่เป็นไงแล้วก็สลับอยู่
ว่า
ข้างล่างข้างบนข้างอะไรก็ไม่รู้
1 2 3 4ใช่ไหมก็เอา4
ใต้ตะไคร้เมา
4 2 3ก่อนแล้ว
นอนนี่ก็ยี่ห้ามระก็แปลเมา
โอ้ย10ตัวเลย
ยามก็แปลเมา ตาหา
มันแห่ตั้งตัวละ10 บาท
วันแห่วันไม่ใช่วันแห่ก็ดักตะขาบไปเลยด่า ยาว
แต่ประทับด้วยหวานแหด้วย ทั้งกันทั้งจับด้วยแห
เนี่ย พวกก้อน